ประกาศจากรายการเกมแก๊งเนื่องด้วยรายการเกมของเรา เนื่องด้วยรายการเกมแก๊งของเรามีกำหนดการที่จะปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เวลา เหมือนเดิม วันในการออกอากาศ ซึ่ง ทางรายการของเรานั้นจะมีการปรับปรุงในเรื่องของการแก้กรรมทำได้เองเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบการออกรายการรวมไปถึงพิธีกรยังใช้คนเดิมเพราะว่าพิธีกรดีมากจริงๆนอกจากนี้ในเรื่องของฉากของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดูอลังการงานสร้างมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เรายังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำโทษบทลงโทษของเราจะเป็นอะไรจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนบทลงโทษของเรานี่ดีมาก บทลงโทษของเราจะเป็นอะไรจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนต้องมาติดตามกันในรายการของเรา เรายังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของช่องทางการออกอากาศจากช่องเดิมช่อง 67 เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นช่อง 69 และที่สำคัญในวันพุธที่ 24 เมษายนนี้ จากการเรียกร้องของแฟนคลับของน้องๆที่ต้องการจะมีการเล่นเกมกับพวกเรา เราจึงจัดให้ 24 เมษายนนี้เรามีนัดกันเวลา 1 ทุ่มตรง ย้ำ 1 ทุ่มตรง เราจะมีการแจกไอเทมกันเพราะฉะนั้นใครอยากได้ไอเทมห้าม อ้าวย้ำอีกหนึ่งรอบ1 ทุ่มตรงเราแจกกันแน่นอนสำหรับไอเทมนะจ๊ะ เจอกันได้ เย้ วู้ จบประกาศ